ไงแล้วที่นี่เขาเอาเงินมาให้เก้าบาท
อืม โอ้
แล้วเขาเลยมาคิดเห็นตอนที่ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้สองร้อยหกสิบบาท
อืม
มันออกศูนย์หกกับศูนย์สองอ่ะนั่นแหละเขาเลยไม่คิดว่าเขายันมันเป็นคือเก่าซื้อไว้ซื้อบนซื้อล่างน้องเด้อ
แม่ฝันว่าอะไรก็เอาไม่ดูท่านได้เข้าใจอยู่
ฝันว่าฝันว่าผัวไอ้ผัวมันตายไปแล้วแล้วนี่ฝันว่ามันเอาเงินมาให้เก้าบาทมันขึ้นเนี่ย
เมื่อคืนนี่
อืม
อืมฝันเมื่อ
งวดที่งวด
เอา
คืนนี่แหละ
ที่แล้วแม่ถืออยู่บ่
ฮะ
ฝันว่าอีหยังของงวดที่แล้วที่มันถือนะ
งวดที่แล้วฝันว่าเพื่อนเอาเงินมาให้สองร้อยหกสิบบาท แล้วมันออกศูนย์หกข้างล่างอ่ะ
มันออกศูนย์หก
ใช่ แล้วก็ต่อมามันมาออกศูนย์สองอ่ะงวดต่อมาน่ะ
อืม อืม
มันสองร้อยหกสิบอ่ะ
อืม เอาครับผมเนาะอ่า คุณ
เออ
คุณป้าฟันแม่น
มาแล้ว
เออแล้วแล้วที่นี่งวดนี้เขาก็เลยมาอั่นคิดว่ามันจะเป็นคือเก่าบ่ใช่ไหมผัว
เนาะครับเนาะ
อืม
ก็ตายไปแล้วล่ะ มันเอาเงินมาให้เก้าบาทเมื่อคืนเนี่ย
เก้าบาทเงินมาให้เก้าบาท
ตอนนี้ พากันตีว่าจังไหนเอ้าเฮฮาพารวย
อืม
โอ้อย่าไปเอ้ยของเพิ่นได้แม่คนละสองมาหาแหงพามวนได้แม่เด้ออันของอันอ่าอันของอันนั้นของอ้ายเพิ่น
เออคนละเจ้าละหาเจ้านั่นแหละแต่ว่าเห็นเห็นว่าสอดมากันก็เลยว่า
อันคนละจ้องอันนั้นของอ้ายใหญ่เพิ่นปุ่นเฮฮาทางปุ่นอันนี้มาหาเฮง
อันนี้สองไม้แห้งครับ
แม่น
โอ้เออ มาหาแห้งพูดผิดพูดผิด
เออ
ครับผม
โทษทีโทษที
อืม
นั่นแหละจิตตีว่างไหนเอ้า
ก็เงินกับกลมอยู่แล้วเนาะ
เออ
อ่าก็บอกง่ายๆเนาะพี่น้องเงินเอาเงิน
เออเอา
เอาเงิน เงินกับกลมอยู่แล้วเอามาให้เก้าบาทก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่น นั่นล่ะเขาก็คิดว่านั่นล่ะแล้วแล้ว
เนาะคนตายไปแล้วก็ศูนย์อยู่แล้ว
เออ ใช่ มันตายมันก็ศูนย์นี้แล้วแต่มันเป็นซ้ายน้ำหาเห็นปะ
อ่
อืม
อันนี้คือ
า
คือแบบว่าสามตัวนี่ความความเขาคิดเนาะแต่ว่าซุ้มมหาเฮงคือว่าจังไหน
อืมกับ
ว่าว่าคือเขาบอเขาคิดว่า
ก็สิ ก็สิ
อีกสามตัวนี่ก็เป็นศูนย์เก้าห้าและเก้าศูนย์ศูนย์ห้าอ่าเก้าศูนย์เป็นไปได้บ่เอ้า
ครับผม
นั่นแหละเอาก็ลองเบิ่งเนาะมันจะออกโป้ออกไปไงไม่รู้
ก็ ก็ ครับเป็นไปได้หมดอะแม่เนาะเพราะว่าก็
เออใช่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์วันที่แล้วน่ะโอ้ยเขาได้เจ็ดศูนย์เต็มเต็มๆเลย
อ่า อุ้ยบอกให้ฟังได้เป็นเป็นไดก็สิบ่บอกกล่าวกันแน่
อันโทรมันยากเวียกนะตอนนั้นมันบ่ได้โทรไปหา
ครับผม
แล้วบัดที่นี่ฝันว่าอันมานอนลงเพิ่นบอกว่าเลขออกเจ็ดศูนย์น่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเดียวเต็มเต็มๆเลยเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
อืม
กลับไปแล้วกลับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเรียบร้อย
อืม
ครับผม
มันมีสนั่นก็ต้องกลับเนาะ
ได้ร้อยเดียว ได้ร้อยเดียว
อืม
นั่นล่ะแล้วงวดนี้เขาก็มาฝันใช่
แต่ว่าเดี๋ยวผมถามก่อน
เอาวะถามมา
ถูกมาตลอดแม่นบ่
ก็ถืออยู่บางงวดก็หลุด บางงวดก็ถือ
ย ย้อนความฝันนี่แหละแม่นบ่แม่
ใช่บ่ได้เอาน้ำผู้ใดเขาเอาฝันเขาอย่างเดียว
โอ
อืม้
ก็เฮาก็ฝันฮะบางบางที่ก็ได้เป็นโตบางที่เฮาก็ได้ตีใส่เล็กน้อยจังซี่เนาะ
ใช่
โอ้
นี่แหละแล้วเขาก็เลยมาคิดเมื่อคืนในฝันแต่มันก็เลยเป้าโทรหาเจี๊ยบแบบว่าเอ๊ะ
คือ ครับผม
ตีความฝันซอยนี่เปียงว่าจันดอก
เออมาแก้ความฝันดูเป็นไงเป็นตะลำตะรวยบ่ติ
เออ เป็นตะล่ำตะรวยบัวเราเขาเอาเงินมาให้เขาเก้าบาทเนี่ย
โอ
เก้าบาท
้
โอ้ย
ว้าย
แล้วเขาก็ย่านมันเป็นคือเก้านะศูนย์กับไอ้ไอ้หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
เคย
มันเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าบัว
เคย เคยเห็นอยู่ดิเคยเห็นอยู่ เคยได้ยินคนบอกอยู่
อืม
คนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่าเอาเงินมาให้งวดนั้น
เออ
50
อืม
นั่นล่ะ
บาท
อืม
ออก50 อีหลีเด้
ใช่
อืม
ออก 50 อีหลีงวดนั้น
นั่นแหละมันก็ เออ นั่นแหละก็ลองก็ลองเบิ่งอ่ะ มันเป็นไปได้ทุกอย่าง
อะ อันนี้แฟนเสียไปแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่เสียเสียไปแล้วสิบปีแล้วมันเสียแต่ปีหาสามพุ่นละ
ป๊าดตัวคนเป็นห่วงบ่มีเงินใช้ย้านบ่มีเงินใช้บ่เหรอ
อื ม
บ่รู้คือกัน แต่อายุเขาสี่สิบหกปีนะ
โอ
เอาสี่สิบหก
้ โอ้เป็น10ปีเพิ่นเลยว่าฝันเกี่ยวเพิ่นเอาเงินมาให้เนาะแม่เนาะ
เออเออ
อืม
เอามาให้เพิ่น
บอกแต่ว่าเคยเคยเคยฝันเจียวมันมันเคยถือใช่ไหม
โอ้เคยฝันในลักษณะเคยฝันเกี่ยวพ่อเพิ่นอยู่แม่นบ่
เคยฝันเจ้านึงกับฝันเห็นว่ามัน ไอ้มันตายเนาะตอนนั้น
ครับ
เอาพามาทำบุญเจ็ดองค์ แล้วบัดนี้มันเป็นวันที่สามมันคือออกสามเจ็ดสองตรงๆเลย
อ่า อืม
นั่นแหละนี่งวดที่สองเลย
ครับผม
ที่ฝันเนี่ยก็ลองเบิ้ง
เอาเงินมาให้เก้าบาท
แม่น
โอ้เพิ่นเหรียญเก้าโอ้โอ้สิให้เนาะมันสิให้ปัดจังซี่ล่ะเนาะ
นั่นแหละ เออ
เก้าบาทก็สิเก้าศูนย์แล้วเนาะแม่เนาะเงินบาทกลมๆเนาะ
ก็นั่นแหละเขาเขาก็คิดจังกันล่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าน้ำในเด้อสิบในเด้อหนึ่งกับศูนย์เพื่อนมันแบบมาแทนกัน
โอ้ศูนย์กับหนึ่งแทนกันได้
ใช่แทนกันได้
โอ้ครับผม โอ้ก็สิเน้นไปทางก็ศูนย์เก้าพู้นแหล้วเนาะ
นี่แหละ เออก็แล้วแต่มากก็เลยบอกให้ฟัง
เพราะว่าเงิน เงินเหรียญเนาะพี่น้อง เพราะว่า
เออ มันเป็นเงินเหรียญไง
เพิ่นเพิ่นสิบ่ให้10บาท11บาทจังซั่นนะ
อืมนี่มันให้เก้าบาท
ครับ
ตอนนี้แล้วมันก็บ่เบาอีหยังมันก็เอามาใส่กระเป๋าให้ซื่อๆนี่เก้าบาท
อืม ว้ายมันเอาโชคมาให้แล้วบ่เนาะ
วางนี่แหละเขาจะซื้ออยู่เนี่ย
อืมเอาจัก90ล้านได้แม่เด้อ
วางสลักยังบ่ยังกระสร้างมันโตได้โตเสีย
เออ
โตได้โตเสีย
ว้าย เออธรรมดานะตัวเดียวแขนๆฟาดไปโลดแล้ว
เออ เอาตัวเดียวเฉียดเฉียนนี่แหละ
โอ้ก็เลยก็เลยมักเลยเนาะแม่เนาะ509 905จังซี่เนาะตัดเอาเนาะ
แม่นมักเลยอันสามตัวนะมักอีหลี
เออ
ลองซื้อเบิ้งห้ามมันออกค่าได้
ครับผม ครับผม ครับผม
เออเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยหาเก้าศูนย์หาศูนย์เก้าเนี่ย
อ่า แบ่งปันโชคแบ่งปันแนวทางให้กันเนาะครับเนาะ
เออ เออตัดเอาเด้อ
เออ ตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อฝากไว้สำหรับอ่า
ครับครับตามนั่นละ
คุณป้าฟัดแม่นเพิ่น
อ้าวแค่นี้เด้อทำงานก่อน
เอาครับผมครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมที่แบ่งปัน
ครับครับ
แบ่งปันมาให้เด้อพี่น้อง
อ่าค่ะ
เพิ่นโทรมาให้แทบสิสุงวด
เออ โทษจนสิสายใหม่แล้วพี่น้อง FC แอดกับท่านได้รับสายเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นส่งมาทางไลน์ให้อยู่
อ่าเพิ่นติดต่อตลอด
เนาะ แต่ว่าแอดมินก็เบิ่ง
อ่า
พิจารณาก่อน
ค่ะ
เนาะว่าแม่นแท้บ่แท้เด้อพี่น้องเด้อตาเพิ่นก็ว่า
อืม
มีบางงวดเข้าบางงวดบ่เข้าแต่ว่าก็ได้ยินเพิ่นบอกอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเฮาก็มันเฮ็ดคลิปบ่ได้เพิ่นเพิ่นบ่พร้อมเพิ่นบ่สะดวก
อืม อืม
เนาะ
แม่น
อันนี้ถือโอกาสจักหน่อยนะพี่น้องอันนี้จักได้เวลาบ่ได้เวลาเด้เพิ่นก็ฟ้าวเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะ
เพิ่นทำงานเพิ่นก็ได้เพิ่นฝันดี
อ่า
เพิ่นโทรมาหลายหลายเที่ยแล้วแอดก็เลยบ่ได้รับเพิ่งมีโอกาส
อ่า ว่าคันว่าได้7007ตัวเดียวโคโล
อืม แม่น
เนาะพี่น้องเด้อตอนงวดนี้ฝันว่าอ่าแฟนเพิ่นเสียไปแล้ว10กว่าปีแล้ว
อืม
มาให้ข่าวว่าซั่นเด้เอาเงินมาให้เก้าบาทเนาะพี่น้อง ให้เก้าบาทให้ตัวเดียว
อืม
เนาะสิบ่ให้หลายกว่าหั่นแน่เนาะสิบ่ให้จักสามตัวพุ่นเนาะพี่น้องแล้วให้เก้าบาทเนาะพี่น้องเงินก็กลมๆอยู่แล้วสิเป็นเก้าศูนย์บอกหรือสิมีมันมีหลักเดียวเนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะเพิ่นก็ตามเพิ่นเพิ่นก็ว่าว่าตีซอยแน่เนาะพี่น้อง ตามที่จริงเพิ่นตีได้แล้วล่ะเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นอยากให้คิดเห็นนำกัน
ค่ะ
อ่าเพิ่นอยากให้คิดเห็นนำกัน เพิ่นก็ว่าผู้ชายน้ำหาก็หาศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้า
อ่า
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
นี่เป็นตัวไหนเราจะได้เขียนไว้ให้คุณป้าฝันแม่นเราหน่อย
อ่า ก็ติดตามไป อ่าลงช่องเป็นครั้งแรกแต่เพิ่นส่งมาให้ตลอด
ไม่ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกเพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยลงสองแล้ว
ฮะ บ่
เออถืออยู่
โอ
แล้วเพิ่นโทษเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดยากทำงานเพิ่น
้ อ่า
คันยามใด
โอ้เพิ่นเคยให้ถือกอยู่
มามาแล้วมีใครทางช่องเคย้
โอ
เคยลงไปแล้ว
ป้าฝันแม่นเนาะ
ป้าฝันแม่นเพิ่น
โอ้พี่น้องถือว่าหลายงวดเนี่ยเห็นบ่
อ่า
แอดมินบ่ได้อยู่นำ
ป้าฝันแม่นงวดนี้ตัวได้โคโลกับมาหาเอง
เนาะ ห้าศูนย์เก้า
เอาหาศูนย์เก้าฟันไปเลย
สลับเอาอยู่ในหันละพี่น้อง
แม่น แนวทางวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด
อ่าแฟนเพิ่นเสียไปแล้ว เอาเงินมาให้เก้าบาท
อืม
เออเอาใส่มือให้เลยเด้เก้าบาทนี่
อืม
เนาะเพิ่นก็เลยมักอ่าศูนย์เก้า
เอองวดที่แล้วนี่ศูนย์เจ็ดบอกมันมาถือคักถือแน่
อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าคือขนาดโอ้เสียดายหลายเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม
งวดนี้นี่ละตามนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าศูนย์เก้าตัดเอาเก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าแต่ว่าที่เน้นๆก็คือเก้ามีแท้
อืม อืม
เพราะว่าเอาเงินมาให้เก้าบาทแค่นั้นเนาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ให้เป็นแนวทางเนาะ
อืม
ขอพี่ชมไม่ใช่ไปนำกัน
ค่ะ ถึงแล้วเหลือนาทีเลย
ถึงยัง
บอกโดดๆว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง FC
อ๋อ
อ่า
หอดไป
เพราะว่ามันต้องฟิสนาทีอ๋อ เยี่ยมอ่ะให้เฮงๆน้ำกัน
น่า
ไอ้มาหาเฮงไว้พร FC
ครับผมเนาะ
แนวทางคุณแม่เพิ่นยก
ฟันแม่นป้าฟันแม่นครับผมเนาะป้าฝันแม่นเพิ่นให้มาสิล่ะพี่น้องขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ อ่ะสลับใส่กล้องหลังได้ไหมเครื่องนี้ ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวจะลอยให้
กล้องนี้สลับไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวสิร้อยตัวซื้อให้
อ่ะเดี๋ยวค่อยลอยเป็นตัวเลข ท้ายคลิปเลย
อ่าตัวเลขให้แล้วพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางขั้นมักตัวนี้ก็จัด
แม่น จ้า
อ่าขั้นขัดกับพันอ่าขั้นมักอีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้กับทางช่องไปนำกันโชคบานไปนำกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ